เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ Pattern Info Check Go สิ่งที่ผมไปไหนกัน
โอ้จำนวนสูสีกันอยู่นี่หว่า
แค่รถกิวเราก็กินขาดแล้ว
ระวังสีแดงเป็นหลักสีแดงสีแดง
โอเคเราดักได้หมด ไม่น่ามีปัญหา
กระจายตำแหน่งเลยครับแล้วก็ดูว่าบอสอยู่ตรงไหน
เอ๊ะ
น้องมอจะเอา ตาสีอะไร
อืมตาตาสีเขียวอ่ะ
ลุงมีเขียว
บอสล่างยังไม่เกิดอยู่บอสบนเกิดไปแล้วเนี่ย
เข้มกับเขียวอ่อนดูสีเขียว
ช้ามาก
บนของเราก็เกิดล่าง
ได้ได้ละ
สลับกัน
เอาไป โอ้โหมุมเลยเนี่ย กลางกับใกล้เป็นหลักครับพอสองจุดก่อน
อังพิษตามตูดกูเนี่ย เหี้ย อังพิษตามตูดกูไอ้สัส
หนีไปแล้ว กลับเข้ามาในโซนก่อน
พอบับพี่หม่อมโอเคครับ พี่หม่อมก็วิ่งไล่ป่วนอยู่นั่น มันมีไอ้ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย มันเป็นโรคมันเป็นโรค
ขึ้นสามโซนเลยระวังหินบ้านนะ แต่กลางโหลดช้าสุด
มันไม่ตีให้จบจบอ่ะ
โอ้โหแตกหมดทุกหลังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หินบ้านเราเหลือหินเดียว เดี๋ยวบันเทิงเลยเนี่ย เป็นเป้านิ่งเลยไง
วางจัดการมันเอง
เฮ้ย เฮ้ยไกลไม่ได้ว่ะ
เยี่ยมเลยอมตะให้แล้วลุย
เนี่ยมันวิ่งเข้ามามันโดนโดนแน่นอน
ลุย
กลางไม่ได้กลางโดนแย่งนะ
เหลือหรอก วางวางขุดไว้ตรงหินหน่อย
ยืนยืนยืน หินให้โอ้ยืนที่หิน
วางขุดไว้ตรงหินหน่อยนะ
ขึ้นกลาง
โอ้นั่นแหละ
เดี๋ยวเปิดประตู
หน่อยครับกลางโดน
โอ้
ทิ้งไว้
แย่งกลางโดนแย่ง
โอ้โหกำลังจะไปหาแล้ว เออ ขุด หินนานหน่อย
รู้ว่าเราว่าผมรู้ว่าเราไม่ แวนโก
เช็ด เดี๋ยวเราดันกลางให้ชนะได้ไหมเนี่ย
กลางได้ก็ชนะแล้วแต่ว่าหินบ้านเนี่ยดิ จะโดนเล่นปะวะ
โอ้
กลางประมาณ
ผมประจำที่
เขาโถมกลางหมดเลยอะที่เหลือ ประมาณสิบห้าคนที่เดินกวาดดูดูกลาง
อืมยังไม่เห็นในบ้านนะ
แต่ผมคนเดียววิ่งเล่นอยู่เนี่ย ไม่แข็งขนาดนั้นนะคิดว่าได้อยู่ ของหมดแล้วมั้ง
เอส เอ็ม พี ก็มา ผมรอผมรอเรียกไม่มีคนเรียกผมก็ กันหินกัน
เสร็จก่อนแล้วมั้งจบก่อนละ เออสวยขอบคุณครับ
อ่า เอสเครูปกิวนำโชคเว้ย
<laughs> ล้างอาถรรพ์ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นซันมาอาถรรพ์อาถรรพ์กลับมานะ แต่ก่อนก็รูปนี้ไม่ใช่เหรอตอนตอนขึ้นซันนะตอนขึ้นซันก็อาถรรพ์นี้ไม่ใช่เหรอ
อาถรรพ์อาถรรพ์กลับมา
ขึ้นผมเนี่ย
ที่โดนถล่มอ่ะ รูปนี้แหละ
พระเจ้า
ที่ขึ้นซันแล้วโดนถล่มอ่ะ โดนแบบไม่ได้ออกนอกบ้านอ่ะ
วันนี้มีกิจอะไรกันไหมครับอืม
เจอกันลงดันวันจันทร์ครับ
ไม่เยอะงี้แล้ว
ขอบคุณครับหมอวอย
ขอบคุณทุกคนครับ
โอ้ยเทพธิดาแห่งชัยชนะ ถามจริงเล่นจนจบ เจอตัวละครก็ถึงยี่สิบตัวอย่าง
อ๋อคนนี้มาไงอ่ะไหนเนี่ย ใครโดนใครโดนหมึกใครโดนตัดหมึกอ่ะ วันนี้ผมไม่ล่านะผมขอตัวนอนก่อนวันนี้ไม่ไหว <laughs> เหนื่อยหลายวันละ
ขอตัวเหมือนกันมีอะไรลงกันเจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับผม
โดโดอยู่ไหมเนี่ยโดอยู่ในดิสไหม